La Baleine คือหนึ่งในรถที่มีความโดดเด่นจากยุค Art Deco เป็นการออกแบบที่สะท้อนความหวัง ความก้าวหน้า และความเร็ว โดยผลงานรถสุดแปลกคันนี้เป็นของ Paul Arzens นักออกแบบชาวฝรั่งเศส ที่ได้สร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ไม่ได้เป็นเพียงพาหนะสำหรับการเดินทางเท่านั้น แต่เป็นการแสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ที่มองไกลเกินกว่ากาลเวลาของเขา Paul Arzens เริ่มต้นชีวิตในฐานะศิลปิน ก่อนจะหันเข้าสู่วงการออกแบบในอุตสาหกรรม ผลงานชิ้นสำคัญของเขาก่อนเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่ สอง คือ La Baleine ที่มีความหมายแปลว่า วาฬ สิ่งที่ทำให้รถของเขาแตกต่าง นั่นก็คือการออกแบบตัวถังอลูมิเนียมทั้งคัน ด้วยขนาดใหญ่ที่ยาวเกือบ เจ็ด เมตร โดยผสมเอารูปทรงโค้งมนเหมือนคลื่นทะเล รวมกับลำตัวของวาฬทำให้ผู้คนในยุคนั้นขนานนามมันว่า วาฬยักษ์ สะท้อนสไตล์การออกแบบในยุคทศวรรษ หนึ่งเก้าสามศูนย์ ได้อย่างเด่นชัด คือรูปแบบที่เน้นความโค้งมน ลู่ลม และการซ่อนรายละเอียด เพื่อให้ตัวรถดูมีความเรียบหรูไม่รกสายตา เช่นเดียวกับการออกแบบเครื่องบิน